สวัสดีค่ะ หลวงพี่ช้ำสั่งปี่เซียะแม่ตั๊กหลัก 3 บาท ให้โยมแม่เกือบแสน ร้านตีให้ 3,500 จากกรณีลูกค้าทยอยคืนทองที่ห้างเพชรทอง K2N ร้านทองของแม่ตั๊ก หรือกรกนกสุวรรณบุตร และป๋าเบียร์ หรือนายพลการเรืองอร่าม ที่กำลังเป็นกระแสอยู่ในขณะนี้ ทั้งนี้พบว่าในลูกค้าที่มาคืนทองแม่ตั๊กได้มีพระสงฆ์อยู่ด้วย ที่มาคืนทองเช่นกัน โดยพระปลัดสิริพงษ์ ธนปัญโญ เจ้าอาวาสวัดป่ากลาง อำเภอเชียงคาน จังหวัดเลย เปิดเผยว่า เมื่อวันที่ 17 พฤศจิกายน 2565 หลวงพี่ได้ดูไลฟ์สดของโยมตั๊ก ไลฟ์ขายสร้อยข้อมือประคำปี่เซียะ น้ำหนัก 3 บาทกว่า ทองคำ 99.99% และของแถมสร้อยคอทองคำราคา 99,888 บาท จึงเกิดอยากซื้อให้เป็นของขวัญโยมแม่ ซึ่งโยมแม่อยู่ที่บ้าน ส่วนหลวงพี่จำวัดอยู่ที่จังหวัดเลย ประกอบกับโยมตั๊กเป็นคนใจบุญชอบช่วยเหลือสังคม หลวงพี่จึงสั่งปี่เซียะทองไปส่งที่บ้านอย่างไม่ลังเล ตอนที่โยมแม่ได้รับก็ดีใจมาก แต่ที่ผ่านมาไม่เคยหยิบออกมาใส่ เก็บไว้เป็นอย่างดี ต่อมาโยมแม่ได้ดูข่าวรายการโหนกระแส โยมแม่ก็เกิดความสงสัย ไปเปิดตู้เอาทองออกมาดู ของที่เก็บไว้ก็เหมือนกับในข่าวอย่างไงอย่างนั้น โยมแม่จึงเอาทองไปให้ที่ร้านทองดู ปรากฏว่าสร้อยข้อมือปี่เซียะน้ำหนัก 3 บาท ทองคำ 99.99% ร้านทองตีให้ว่าน้ำหนัก 2 สลึง ราคา 4,000 ถึง 5,000 บาท แต่ถ้าหลอมแล้วราคาจะเหลือแค่ 3,500 ส่วนของแถมเป็นสร้อยคอทองน้ำหนัก 1 บาท ได้ราคาตามทองปัจจุบัน หลวงพี่ยังแปลกใจว่าของแถมกลับมีค่ามากกว่าสร้อยข้อมือปี่เซียะ หลวงพี่จึงว่าจ้างรถจากอำเภอเชียงคาน จังหวัดเลย มาที่หน้าร้านทองโยมตั๊กราคา 10,000 บาท เนื่องจากไม่อยากผูกกรรม ไม่อยากสร้างเวรสร้างกรรมต่อกัน และมาเพื่อความสบายใจของโยมแม่ อยากยุติกรรมนี้ เลยเดินทางมาคืนด้วยตัวเอง อยากให้ญาติโยมมีสติมากกว่านี้ อย่างหลวงพี่ไม่ได้มีเจตนาอะไร เจตนาอยากซื้อเป็นของขวัญให้โยมแม่เท่านั้น ขอขอบคุณแหล่งข่าวทีสนิวค่ะ